จั๊กแหล๋นChanel สวัสดีค่ะ อ่า คลิปนี้จะมารีวิว อ่า ผ้าไหมสามตะกอเหมือนเดิมนะคะ ลายดอกมะเขือค่ะ นี่ค่ะ อันนี้จะตรงนี้จะเรียกว่าเชิงนะคะ เชิงมีทั้งสองด้านนะคะ เนี่ยค่ะ เวลาใส่จะมีทั้ง บนและล่างแบบนี้นะคะ สีสดมากเลยนะคะ เนื้อแน่นผ้าหนา เนื้อแน่นแต่ไม่แข็งนะคะ ผิวสัมผัสนิ่มค่ะ นิ่มมากเลยค่ะ ไม่ยับค่ะ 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 เนื้อแน่นมากนะคะ เอ่อ ถักทอด้วยไหมเส้นเล็กนะคะ สีที่ย้อมคือสีเคมีค่ะ สีชัดสวยแจ่มมากค่ะ โดดเด่นมากมองระยะไกลคือชัดมากนะคะ อ่า ถึงจะเป็นสีเคมีจริงๆนะคะ ถ้านำมาใส่แล้วซักแล้วนะคะ คือจากที่เห็นอ่าแม่ของจั๊กแหลนใส่เองนะคะ คือท่านใส่มาเป็นสิบปีสีก็ยังไม่ตกค่ะ ยังสวยเหมือนเดิมเลยนะคะ อาจจะมีแค่ซีดเล็กน้อยแค่นั้นเอง แต่ใส่มาเป็นสิบปี แบบว่าขาดแล้วก็มีค่ะ แต่สีไม่ตกเดี๋ยวจะเอาอ่ามาให้ดูนะคะ อันตัวที่แม่จั๊กแหลนใส่นะคะ อันนี้นะคะ ที่มีอยู่ในบ้านนะคะ อันนี้คือสามตะกอค่ะ ที่คุณแม่ทอเองนะคะ อันนี้คือเป็นผ้าไหมที่คุณแม่ทอเองนะคะ ที่รีวิวมาทุกคลิปคือเป็นผ้าไหมที่คุณแม่ทอเองทั้งหมดนะคะ แต่ตอนนี้คุณแม่ไม่ได้ทอสามตะกอแล้ว อันนี้คือสามตะกอที่เก็บไว้เป็นบางส่วนนะคะ ที่คุณแม่ไม่ไม่ได้ทอสามตะกอแล้ว คือตอนนี้คุณแม่ทอเป็นเอ่อห้าตะกอนะคะห้าตะกอที่มียกดอก เพราะว่าสามตะกอไม่มียกดอกนะคะ จะเป็นพื้นเรียบอย่างเงี้ยนะคะ ผิวสัมผัสคือเรียบ แล้วก็มีความคมชัดแค่ด้านเดียวค่ะ เหมือนเดิมค่ะสามตะกอชัดด้านเดียวอีกด้านหนึ่งอ่าจะเป็นสีทึบๆขรึมๆนะคะ เนี่ยค่ะอ่าลายดอกมะเขือนี่นะคะ หน้านางที่คุณแม่ทำจะเป็นหน้านางเล็กนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะด้านด้านในที่จั๊กแหลนบอกจะไม่ค่อยชัดคือจะมืดขรึมอ่ะถ้าวางลงมันจะต่างกันนะคะ เนี่ยค่ะพับจากด้านในด้านในกับด้านนอกจะเป็นอย่างนี้ค่ะ อ่า ฝั่งนู้นจะเป็นด้านที่ใส่กันปกตินะคะ ส่วนอันนี้คือด้านในด้านที่อยู่ข้างในค่ะ เป็นผ้าที่เนื้อแน่นมากเลยค่ะ แน่น แน่น หนา ผ้าหนานะคะ เอ่อ แต่ว่าเนื้อสัมผัสนี้นิ่ม ผ้าเย็นใส่สบายลื่นนะคะ เนี่ยค่ะ เอ่อ เนี่ยค่ะ ถักทอด้วยไหมเส้นเล็กแบบนี้จริงๆค่ะ พื้นผิวพื้นอ่าโทนนี้จะเป็นสีเม็ดมะขามนะคะเนี่ยค่ะที่มันลงมาเนี่ยค่ะ เนี่ยจะเป็นโทนสี อ่าเม็ดมะขามนะคะถ้าถ้าพูดไม่ผิด <laughs> ถ้าผิดยังแบบยังไงก็ <laughs> ขออภัยด้วยนะคะเพราะว่า ยังยังจักแหลนก็ยังไม่เคยทำเองยังไม่เคยลองทอเองนะคะ เพราะว่าตอนนี้กับคุณแม่ทอ ให้อ่ากับลูกค้าที่ที่สั่งก่อนนะคะคุณแม่ก็เลยยังยังไม่ว่างที่จะสอนยังไม่ว่างที่จะเออมี ผ้าไหมที่ที่แบบว่าไม่ได้ขายนะคะที่เก็บไว้เองก็จะสอนเออถ้าเกิดว่ามันไม่สวยยังไงก็เก็บไว้เองอย่างเงี้ยค่ะคือยังไม่ได้ อ่าว่างตรงนั้นนะคะตอนนี้คุณแม่จักรแลนทำ ทำแต่ไอ้ที่เขาสั่งสั่งล่วงหน้าว่าเออเอาลายนี้สีนี้แบบนี้ นะคะ ยกดอกห้าตะกอก็สวยค่ะ อันนี้พื้นเรียบอย่างนี้ก็สวยค่ะ เนี่ยค่ะ ใส่มองไกลๆนี่คือสวยมากเลยค่ะเด่นมาแต่ไกลเลยค่ะ <laughs> อ่าอ่าทำด้วยความปราณีตค่ะมัดหมี่ด้วยความปราณีต แล้วก็ เนี่ยค่ะ ย้อมด้วยความปราณีตจริงๆกว่าจะอื้อหือจริงๆนะคะไอ้เล็กๆเล็กๆเงี้ยย้อมยากเหมือนสีขาวๆเล็กๆเล็กๆเป็นจุดเป็นจุดอย่างเงี้ยเหลืองๆข้างในอย่างเงี้ยค่ะเป็นจุดเป็นจุดอย่างเงี้ยต้องจิ้มทีละนิดทีละนิดใส่หลอดเล็กๆหยดสีใส่โห ยากนะคะกว่าจะได้เป็น ผ้าผ้าไหมผืนหนึ่งมาแบบนี้นะคะอ่าผ้าไหมผืนนี้ความยาวอยู่ที่ สองเมตรยี่สิบเซนค่ะแล้วก็ความกว้างอยู่ที่เมตรสิบห้านะคะ สวยมากเลยค่ะ มีอีกละอีกเยอะค่ะอีกหลายลายค่ะ อ่า หมู่บ้านจักแหลนนะคะมี อ่า ป้าป้านานานะคะที่ที่เขาทอ สามตะกอก็หลายบ้านอยู่ค่ะห้าตะกอก็เยอะอยู่ค่ะหกตะกอก็มีนะคะ เนี่ยค่ะ รับประกันผ้าแน่นเนื้อหนาผิวสัมผัสนิ่มนิ่มจริงๆค่ะผ้าลื่นเย็นมากเลยค่ะอันนี้คือไหมแท้นะคะสังเกตไหมแท้ต้องเนี่ย <laughs> อย่างที่จักรแลนอธิบายนะคะแต่อาจจะอธิบายไม่หมดหรอกค่ะ คือแบบรู้สึกเย็นนะคะเย็นสบายเวลาใส่ขยับเวลาขยับอย่างเงี้ยอืมสวยค่ะ แต่เลิฟเลยเลิฟเลย อืม อ่าสำหรับลายมะเขือนี้ก็ขอรีวิว เพียงเท่านี้นะคะ สำหรับอ่าพ่อแม่พี่น้องท่านใดพี่ป้าน้าอาท่านใดสนใจก็ อ่าสามารถทักมาสอบถามกับจั๊กแหล๋นได้นะคะ ยินดี <laughs> ตอบทุกคำถามค่ะ สวัสดีค่ะ